พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อยู่หน้าพระมงคลมิ่งเมืองนะครับมาเห็นเพิ่นขายเนื้อนะครับ เนื้อพ่วงพ่วงละจักบาทครับพ่อค้า
สิบบาทครับผม
พ่อค้าบอกว่าสิบบาท อันนี้เนื้อเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ตัวนี้เทิงๆนี่เด้ครับยังนี่
ข้างบนหมูครับ
อ๋อหมูโอ้สิบบาทเพิ่นว่า เอาแบบมันๆเลยเด้อสันเด้อเอา เอาให้ผมจัก เอ่อสี่พวงเด้อเอาสี่พวง ทอดได้เลยครับทอดเลยครับนี่นะครับ พี่น้องครับ หมูพ่วงขายอยู่หน้าพระมงคลมิ่งเมืองนี่ทุกวันเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้มาขายอยู่นี่จักโมงฮอดจักโมงครับเนี่ย
บ่ายสามหอด
อ๋อบ่ายสามถึงสองทุ่มเนาะนี่เพิ่นก็สิตัดแนวนี้เลยแหละครับทอดเลยนะครับ พี่น้องครับ จังหวัดอำนาจเจริญเด้อครับพี่น้องครับเอาแบบมันๆเนี่ยผมได้ก็ได้ เออมากินมันๆได้จังหน่อยนึง นี่สี่พวง สี่พวงก็แค่สี่สิบบาทนะครับ พี่น้องครับถือว่าบ่แพงนะครับมีข้าวเหนียวบ่พ่อค่ะ
นี่ครับ
อ่าข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียวสองห่อเด้อครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับถนนเส้นสองหนึ่งสองนะครับ จากอำนาจเจริญ อยู่หน้าพระมงคลมิ่งเมืองเนาะครับเป็นบ่มองนี่เขาเอิ้นพระพระ
คนมิ่งเมืองครับ
พระมงคลมิ่งเมืองเนาะ ถนนเส้นนี้สองหนึ่งสองนี่มันชื่อถนนหยังครับเนี่ย อ๋อถนนชยางกูลเนาะ ถนนชยางกูลนะครับ พี่น้องทางนี้ไปมุกดาหารเด้อครับ พี่น้องครับ ทางนี้นี่ก็เข้าเข้าจังหวัด อำนาจเจริญครับพี่น้องครับทางนี้ครับไป นั่นแหละครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พี่น้องครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาล เมืองอำนาจเจริญแล้วก็พุทธอุทยานนะครับพี่น้องครับ โอ้น่ากินตัวนี้ ขอท่าขอท่า พ่อค้ามักเองเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้มักเองเฮ็ดเองเลยมักตากแห้งเองเลย อืม โอ้น่ากินแห้งครับพี่น้องครับครับ นี่แหละครับพี่น้องครับมันขายอยู่นี่แหละ เอาละครับ หลังจากที่เพิ่นทอดสุกแล้วใส่นอกพ่อค้าตัวไหนครับเดี๋ยวผมสิซีเบิ่งตัวไหนนี่เนี่ยนี่ตัวนี้ฮ้อนบ่
ไหม
ทอดใหม่ๆเลยนะครับ พี่น้องครับนี่แหละร้านเพิ่นอยู่หน้า อ่าพุทธเอิ้นเนี่ยก็
คนมิ่ง
พระมงคลมิ่งเมืองด้วยครับพี่น้องผมสิซีเบิ่งด้วยครับอ่ะเนี่ย อืม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง อืม ออกรสชาติแบบเข้มๆกลมๆนะครับ พี่น้องครับกินกับข้าวเหนียวนี่พอดีเลยครับ อืม เนื้อนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้นี่ติดมันเลยพี่น้องเอาให้เบิ้งนี่ อันนี้ติดมันเลยนะครับนี่ติดมันเลยเดี๋ยวผมจะชิมดู อืม เอ้า ร้านหนึ่งข้างกันเนี่ยขายหมูป่ะครับร้านเนี่ย
ข้อมูลย่างครับ
อืม อันนี้ความหมูย่างเนาะครับเนาะ เอามาลองซิมึงได้พี่น้องเลยท่านหนึ่ง เอาสรุปว่าแซ่บด้วยครับพี่น้องครับ เอาละขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ